ฟาดมาก เมียนักร้องเสียงนุ่มตอบเรื่องเมียน้อยผัวแบบนี้ วงการบันเทิงไม่ได้พักของจริง โดยเฉพาะข่าวลือล่าสุด กรณีข่าวลือนักร้องเสียงนุ่ม นักร้องซอฟต์ร็อก ภาพอบอุ่นรักลูก รักเมีย พาแฟนคลับที่เลื่อนระดับเป็นเมียน้อย ไปเที่ยวต่างประเทศซ้ำรอยที่พาภรรยาและครอบครัวไปเที่ยวมา แถมตอนคอนเสิร์ตใหญ่ก็พาเมียน้อยไปด้วย เมียหลวงรู้ แฟนคลับส่วนใหญ่ก็รู้ แต่คนทั้งประเทศยังไม่รู้ ซึ่งชาวเน็ตมีการโยงไปถึงนักร้องรายหนึ่ง จนทำให้งานนี้คนมาสนใจและโฟกัสโซเชียลของนักร้องหนุ่มรายนี้กันจำนวนมาก ล่าสุดในเพจดังอรรถรสได้เผยเรื่องนี้ว่า คือมันมีข่าวเมาส์มาเนอะว่ามีนักร้องหนุ่มซอฟต์ร็อกแอบควงเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่นซ้ำรอยเดิมกับที่ไปกับเมียหลวง ที่นี่ใน TikTok มันก็ขุดกันใหญ่เลยว่าเป็นใคร แล้วหวยมันก็ไปลงที่พี่จุดๆๆเพราะมีภาพที่พี่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น ไม่พอเนาะ TikTok มันขุดลึกไปอีกกว่าสาว คนไหนที่เป็นน้อยโชว์ภาพเต็มไปหมดเลย แต่ไม่รู้ว่าจะจริงไหมก็ลองสืบกันเอานะคะ ที่ไม่พอนะแก คือมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นว่า เขาคงจัดการกันได้ ชาวเน็ตอย่าเดือดร้อน ซึ่งก็มีชาวเน็ตแคปโพสต์ที่เป็นเมียหลวงของจุดๆๆมาโพสต์ประมาณว่า ไม่เคยตกลงอะไรกันมาก่อนนะ ยังไงก็ลองตามอ่านกันดูแล้วกัน